สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับกะเฮานะครับมีงานอยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้กำลังทำการแสดงอยู่วัดอ่าโพธารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ ถามว่าเอ้ยเพิ่งมาฮอดหน้างานครับพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมันร้อนๆครับ มันบ่มีหม้องอยู่ อยู่ใต้ฮ้านมันก็เทิงอ้าวเทิงหยังครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับใช้ชีวิตบนรถครับ แต่งหน้าเทิงรถ ข้าวก็ได้กินเทิงรถ นี่ นี่แหละครับชีวิตหมอร้องหมอลำครับ ตอนนี้กำลัง check sound ครับ check sound เช็คเสียงเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนที่ทำการแสดงนะครับเจ็ดชั่วโมงเต็มวันนี้ครับ นี่ครับ ถามว่าเป็นหยังคือว่าไปอยู่ใต้ฮ้านวะติเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่ครับ ถ้าไปอยู่ใต้ฮ้านเนี่ย คนก็มารุมล้อมครับ มันบ่สะดวก ต่อการแต่งตัว ต่อการอยู่การกินเนาะครับ เทิงมันร้อนนำล่ะครับพี่น้องก็เลยเลือกที่จะยอมเสียนะครับ เพื่อความสบายใจของเจ้าของ เพื่อความสะดวกในการทำงานเนาะ ไปอยู่ข้างนอกมันก็ร้อน ร้อนแรงนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าองศาครับตอนนี้ ก็เลยอาศัยว่านี่ล่ะยอมเสีย มาอยู่ในรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชีวิตทำการแสดงงานกลางวันแต่ละมื้อ เบื้องหลังการแสดงการทำงานครับ
ขอให้รวยๆมาแต่งหน้าเรือมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน
ครับผมพี่น้องครับก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ในคลิปที่ผมได้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็คือว่า มันแดดครับพี่น้องมัน มันอ้าวแล้วก็เทิงสิ่งต่างๆเทิงผู้คนแหน่นะครับ มาวุ่นวายอ้อมหน้าอ้อมหลังนะครับ อันนี้บ่ได้เป็นดราม่าเด้ออันนี้แต่ว่าเราเว้าตามความจริงนะครับ เพราะว่าเราบ่สะดวกในการทำงานเนาะก็เอาง่ายๆเว้าง่ายๆซะว่าเราบ่สะดวกในการทำงานครับ เราก็เลยนะครับต้องมาอาศัยในรถนะครับเดี๋ยวใช้พามันมางานนี่ล่ะนะครับก็ผู้ใดนะครับ อยากสนับสนุนก็สนับสนุนง่ายๆโดยการกดไลก์กดแชร์นี่แหละบ่ได้หวังเอาเงินเอาหยังนำดอกครับก็เป็นกำลังใจให้กันก็พอนะครับก็ที่ออกมาเฮ็ดคลิปนี้ก็เพราะอยากให้เห็นนะครับเรื่องราวนะครับ การทำงานแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ของพวกเรานะครับ ว่าเราเจออิหยังแหน่นะครับ ก่อนเราสิขึ้นไป แสดงบนเวทีสู่สายตาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้ชมกันอย่างที่เห็นด้านหน้าเวทีนั่นแหละครับครับ วันนี้ก็เลยเก็บเบื้องหลังนะครับ ถือว่าเป็น vlog vlog ก็เลยนะครับ นะ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งแบบ นี่ล่ะเรียวๆเลยบ่มีการเตรียมบ่มีการหยังเลยครับพี่น้อง นะครับการคลิปนี้ก็ไม่มีหยังหลายครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับนะครับ สายคลิปเดียวกันทุกคนนะครับ นะเอ่อสำหรับคลิปนี้ก็คงบ่มีหยังเนาะก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม